สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของกันนะทุกคน วันนี้มาดูกันว่าของที่เราจะมารีวิวมันคือ ของเล่นค่ะทุกคน ของเล่นผู้ใหญ่ เฮ้ย ไม่ใช่นะคะ ของเล่นผู้ใหญ่ก็เล่นได้ เด็กก็เล่นดีนะคะทุกคน มันคือโมเดลนะคะ เอ้าปิง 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 เอาไม่ใช่เน็ตคุณปิงค่ะ ชื่อตัวละครนะคะ คือชื่อตัวละครว่าเอ้าปิงนะคะ รุ่น MNP-XH03 ค่ะทุกคนจากค่ายมอเตอร์นิวเคลียร์นะคะ ตัวนี้เขาเคยทำออกมาแล้วนะคะ แต่มันไม่ใช่โมเดลประกอบนะคะ เป็นโมเดลสำเร็จรูป ซึ่งตัวเขาจะใหญ่กว่าตัวนี้นะคะ แต่ของเรามันจะเล็กกว่านิดนึงค่ะ เป็นโมเดลชิ้นแรกที่ประกอบจากค่ายมอเตอร์นิวเคลียร์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคน เรามาแกะกล่องกันเลย เจนหลังจากที่เราแกะกล่องออกมา เราก็เจอกล่องตัวนี้อัดอยู่ข้างในนะคะ ปริมาณเขาคือแทบจะเท่ากับกล่องข้างนอกเลยทุกคน แน่นมากค่ะ ต้องดึงออกมาคือแบบกล่องใหญ่มาก อย่างที่เห็นนะคะ นี่คือตัวละครที่เราจะต่อนะคะ คือเอ้าปิงนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นสี original ของเขานะคะ แต่ของเราเนี่ยจะทำสีเพิ่มเติมนะคะ ก็จะแตกต่างจาก original นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู detail ด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าด้านข้างเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ตัวละครเขาก็มีแบบยืนให้ดู ถือแบบ อาวุธของเขาหน่อย หรือว่าจะทำแบบยกแข้งยกขา คือเขา ถ่ายให้เราแบบเราอยากจะเอาไปตั้งในตู้เนาะ อยากได้แบบท่าไหน หรือว่าจะไป detail ท่าไหนของเราเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะ เหมือนกันนะ อ่ะ ตัวนี้สำคัญนะทุกคน คือด้านในเนี่ยเขาจะมีเนี่ยแผงตัวนี้เข้ามาให้เรามากมายเลยนะคะ ให้เราไปประกอบต่อ มีอาวุธ แล้วก็นี่ไคลแม็กซ์ของเราก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นโครงเหล็กนะทุกคน เพื่อที่จะรับน้ำหนักของตัวนี้มันใหญ่มากนะ แล้วก็ถ่วงดุลให้สามารถแบบตั้งได้นะคะ ก็ 1 2 3 ตาม step เลย ว่ากันแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เราจะขอแกะเปิดกล่องดูด้านในกันเลยดีกว่า โอ้ย เตรน โอ้โหทุกคน ดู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  เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าแต่ละชิ้นอันที่เขาให้เรามามันคืออะไรกันบ้างนะคะ ขอจัด สถานที่เพื่อจะได้ present ให้ทุกคนได้เห็นแบบ ง่ายๆนะทุกคน ขอเริ่มจากตัวนี้นะคะทุกคน มันเป็นสมุดหนังสือการ์ตูนนะ ให้ดูรายละเอียด detail ข้างใน คือมันไม่ใช่หนังสือการ์ตูนกะโหลกกะลานะทุกคน คือเขาเป็นสมุดสีทั้งเล่มเลยนะ แล้วก็งานสวยละเอียดเลย คือบางคนคือชอบ ก็เก็บเป็นเล่มอย่างเงี้ยก็สวย หรือจะแบบ ตัดแปะผนังบ้านตัวเองก็โอเคนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม แล้วนอกจากนี้มันยังมีตัวละครแบบ ให้เราได้เหมือนกับเป็นการโฆษณาล่วงหน้านะ ให้เราได้ดูอ่ะเผื่อใครแบบไม่พอใจอยากมีสะสมเพิ่มเติมนี่ก็มาดูว่าเราจะอยากเอาตัวไหนมาประดับตู้ที่บ้านเพิ่มเติมนะทุกคน ตัวละครที่เขาจะผลิตออกมาในชิ้นงานต่อไปนะ อันนี้คือเป็นชิ้นงานแรกของเขานะ ตัวที่เราใช้เนี่ย ตัว เอ้า ปิง เนี่ยไม่ใช่เน็ตปิงนะ <laughs> ย้ำอีกรอบนึง เนี่ยตัวละครต่อไปที่เราอยากจะเอามาแล้วก็เล็งไว้ได้นะ เผื่ออยากสอย แตนอันนี้ไม่ใช่อะไรมากมาย ทุกคนทายถูกอยู่แล้วแหละเนาะ ถ้าใครที่เป็นคอกันดั้ม แตนมันคือ สมุดคู่มือทุกคน ไม่ต้องกางแผ่นใหญ่ๆเหมือนแผนที่นะ มันเป็นเล่มมาให้เราเสร็จสรรพเลย เราต่อถึงหน้าไหนหน้าไหนแล้วก็จำได้นะทุกคนนี่ เป็นแผงเป็นแผง เปิดกล่องอีกตัวหนึ่งนะคะ มันคือโครงเหล็กนะคะทุกคน เนี่ยน้ำหนักคือเขาผลิตมาตรงนี้เพื่อให้เราประคองชิ้นส่วนแกนหลักของตัวนี้มันใหญ่มาก เลยต้องใช้ โครงเหล็กมาช่วยเสริมนะ พลาสติกอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะ ให้มันถ่วงน้ำหนักให้โครงแข็งแรงนะทุกคนก็ เสริมเหล็กเลยนะ และที่ขาดไปเสียไม่ได้ แผง อย่างที่เห็นนะทุกคนมันมีความแหลมคมก็ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะอาจจะแบบปักมือได้ ไม่ใช่แค่เด็กน้อยนะ ผู้ใหญ่ก็พลาดได้เหมือนกันนะ ก็ควรระวังด้วยนะ ตามสไตล์งานที่จีนเขาเนาะ อันนี้มันเป็นงานจีนนะทุกคน ตามค่ายของเขาแหละ แล้วก็ต้องระวังนิดนึง มีความคม มีความอะไร แล้วก็อย่างที่เห็นตัวนี้นะคะทุกคน คือเขาทำสีมาให้เสร็จสรรพแล้วนะ สีเขาสวยเลยแหละ สีทอง ส่วนตัวที่เรียบๆนี้คือบางครั้งนี้เราก็สามารถ ถ้าเราไม่ชอบสีเขาเราสามารถทำเพิ่มเติมได้นะ ส่วนตัวเองนี่คิดว่าจะทำสีเพิ่มเติมอยู่นะ เพราะว่างานเขาเนี่ยผลิตออกมาสองแบบเนาะ เป็นแบบ original ของเขา แล้วก็แบบที่เขาทำสีมาเรียบร้อย นี่คือมีบางส่วนที่เขาทำมาให้แค่บางส่วนนะ ไม่ใช่ทุกส่วนต้องบอกย้ำ เพราะนั้นใครที่ชอบงาน original แบบแค่อยากซื้อมา ประกอบก็สวยอยู่แล้วนะทุกคน แต่ส่วนตัวเรายังมีความแบบลังเลและมันไม่ลังเลหรอก เราตัดสินใจไปแล้วแหละว่าเราจะทำสีเพิ่มเติมนะ นี่เห็นไหมเขาทำสีให้มันบางส่วนอย่างที่เห็น จะวางไงให้มันเข้าปล่องตรงนี้ น่าจะช่องนี้นะ ตรงไหนวะ ว่าเราสับสนเอาวางไปก่อนแล้วกัน เยอะนะ ชิ้นส่วนเขาเยอะมากอะ สำหรับคอกันดั้มที่ชอบต่อนี่คือคุณต่อไปเลยค่ะต่อตาเหลือกไปเลย สะใจนะเนี่ยแบบเนี้ยคือตัวมันต้องใหญ่น่าดูอะตื่นเต้นไหมทุกคน เดี๋ยวเรามารอดู EP 2ของเรานะว่า หลังจากที่เราประกอบแล้วก็ทำสีเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะหูสวยและตัวใหญ่ขนาดไหนนะทุกคน เนี่ยเขาก็มีแบบทำสีจุดเล็กๆน้อยๆให้เราตัวนี้น่าเป็นฐานนะ โอ้ นี่เป็นสีเรียบๆอย่างสีน้ำเงินเงี้ยเราก็จะไปทำสีเพิ่มนะ ทำสีเพิ่มให้เหมือน ตัวอย่างที่เขาทำสีมานะ อาจจะ เลียนแบบเข้ามาทั้งดุ้นหรืออาจจะดัดแปลงมาให้มันแบบ ตามสีที่เราชอบใจนะทุกคน เรายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะมันอยู่ที่ไอเดียเราตอนที่เรา ประกอบแล้วก็เริ่มแกะเริ่มอะไรนะก็ค่อยมาดูผลงานเราแล้วกันว่าผลงานทำสีเราจะอื้อหือขนาดไหนนะทุกคน EP 1 ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนและฝากด้วยนะคะทุกคนติดตาม EP 2 ของเราอดใจรอกันสักนิดนึงนะคะทุกคนให้เราเป็นหมกมุ่นในการประกอบและทำสีเราต้องทำสำเร็จแน่นอนและทุกคนจะได้ดูผลงานเราใน อีกไม่ช้าค่ะบ๊ายบาย